ออเดอร์นี้ เห็นตอนแรกกะว่าจะ sell นะครับ จะ sell เพราะว่าผมเห็นใน 1 ชั่วโมงเนี่ย มันย่อลงมาแล้วก็พัก M4 แล้วก็เข้าโซนที่ผมเล่นพอดี แต่ว่าดูจากการวิเคราะห์แล้ว มันขึ้นมาเป็นแท่งที่ใหญ่พอสมควร ถ้าผมมองจากตรงนี้คือ มันขึ้นมาระดับ 61.8% ของสวิงใน 30 นาทีนะครับ แล้วผมดูใน 15 นาทีเนี่ย มันเกิดการตั้งขึ้นแท่งใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ลงไม่ค่อยมีแรงก็เลย ซัดไม้ buy ไปหนึ่ง แล้วก็ SR ความเสี่ยงเท่าเดิมนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าถ้ามันขึ้นได้ก็ดันไปให้ถึง TP ครับ แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวมาอัปเดตต่อครับ มานี้กะว่าจะนอนแล้วเชียว พอเปิดกราฟมาท่านนะ ตาคนเรามันก็เห็นแต่นู่นเป็นโอกาสนี่เป็นโอกาสไปหมด บางทีโอกาสนั้นอาจจะเป็นใบมีดก็ได้นะ ไม่รู้แล้วครับ กดไปแล้ว ก็ตามนั้นไปครับ ครับมาอัปเดตครับ เมื่อกี้สวิงไปสวิงมาอยู่บวกมาประมาณแต่แถวนี้ก็ประมาณ 2 ดอลด้วยหลอตขนาดกระจิ๋วหลิวนี่ บวกมา 2 ดอลแล้วก็กลับไปติดลบ แล้วก็บวกแล้วก็ติดลบ แล้วก็บวกแล้วก็ติดลบ ก็สวิงอยู่ตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะขึ้นได้นะครับ เพราะว่ามันมาแช่อยู่ในโซนนี้ที่ผมคิดว่า คือมันไม่ได้อะไรหรอกครับ โซนเนี้ย คือผมตั้งเกณฑ์ไว้ว่าถ้าเลยโซนนี้ได้นะ จะถือว่าเป็นข้อดีถือว่าเป็นสัญญาณดีในการที่จะซื้อของผมนะครับ แต่ถ้ามันขึ้นมาแตะปึ๊กแล้วลงเลยอ่ะ แสดงว่ายังซื้อได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เนี่ยมันเริ่มเห็นสัญญาณว่าราคาเริ่มค้างอยู่ในโซนนี้นาน นั่นแปลว่าโซนนี้ไม่มีความต้องการที่จะขายของผู้เล่นในตลาด อันนี้คือการวิเคราะห์จากผมเองนะครับ นั่นแหละ ก็เลยตัดสินใจกด buy ไปออเดอร์นี้ครับ ตอนนี้ก็บวกอยู่ ก็ตั้งใจกะถือให้มันคุ้มสักหน่อย เพราะว่าเห็น 4 ชั่วโมงแท่งนี้มาแล้วมันก็แอบหวั่นๆนิดหน่อย แต่ถ้าลากขึ้นไประดับนี้ได้นะ ผมว่าแรงซื้อน่าจะมาเต็ม ก็พัน pip ถ้าขึ้นไปได้ก็สวยๆครับ 1 ชั่วโมง ผมลุ้นให้มันขึ้นไปได้ เพราะว่าตอนนี้ถ้าดูในโครงสร้างนี้ก็น่าจะทำ M4 อยู่ M1 M2 M3 ลง M4 ผมลุ้นใน M4 เนี่ยมันพัง เพราะว่าอยากให้มันขึ้นครับ เห็นโครงสร้างขาขึ้นมาสวยๆ ขอให้ส่ง M3 ได้ ส่ง M3 ได้สวยๆให้ดู เราดูเป้าก่อน ถ้าขึ้นได้นะตรงนี้เลยก็ ตอนนี้ 81% โอเคครับ 81% 100% เป้าที่ผมจะให้ความสนใจนะครับคือ 81 100 138 161 แล้วก็ 200 261 นุผมต้องเห็น setup ที่มัน สวยมากจริงๆ ถึงจะ กล้าตั้งตรงนั้น แต่ว่าถ้า กราฟสวิงงอแงกงอแงกอย่างนี้ไม่เกิดการ ทำราคาไม่เกิดบริบทการ เก็บของหรือว่าอะไรก็ 261.8 นี่ผมก็ไม่อยากจะตั้งตรงนั้น นี่ไง สวิงขึ้นสวิงลงสวิงขึ้นสวิงลงอยู่ นะออเดอร์นี้ ยังไม่ไปไหน ผมว่าน่าต้องใช้เวลาหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวมาอัปเดตต่อครับผม เปิดมาต่อกันที่ราคาขึ้น up wave แท่งนี้ คาดว่าน่าจะ break high ตรงนี้ไปได้นะครับ high ตรงนี้ ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีครับ แล้วก็ น่าจะถือ run ให้ถึง TP ไปเลย TP ไม้นี้ก็ไม่ไกลมากครับ เพราะว่าเรามา ผมมาไล่ออเดอร์นี้ ผมไล่ราคาแล้วครับ ผมไม่ได้ตั้ง limit หรือว่าอะไรไว้ เปิดมาแล้วก็กดเลย ออเดอร์นี้ ลุ้นให้ไปถึง TP ก็ประมาณ supply นี้หรือเปล่าครับ มันชุดนี้เนาะ ไม่เป็นไร เราตั้ง TP ไว้แล้ว ก็ขอสักประมาณนี้แล้วกันให้ RR มันคุ้มๆหน่อย เพราะว่าถ้าได้ TP ไม้นี้กลับมาก็โคบกับ 2 รอบที่แล้วที่ผม SL ไป ก็ ต้องว่ากันไปตามนั้นครับ เราเล่นเยอะไม่ได้เพราะว่า ไม้นี้ จะไปโลภไม่ได้ SL มันไกลครับ 500 pip ความเสี่ยงของผมแค่ 5% ผมก็เลยต้องจำกัดความเสี่ยงที่ 5% ครับ จะไม่โลภหรือว่าไม่ อะไรทั้งสิ้นจะไม่คิดว่า เอ้ย ไม้นี้ยังไงก็เข้าเทคนิคยังไงก็ไปได้ แล้วเพิ่มหลอดใหญ่ไปเลย ถ้าพลาดไม้นี้แล้วต้องมานั่งไล่กันเป็นเดือนอีกแบบนั้นผมไม่เอาดีกว่าครับ เดี๋ยวไม้นี้ break high แล้วเป็นยังไงต่อ เดี๋ยวผมมา record ต่อครับผม ราคาใน M15 เปิดแท่งใหม่มาใน เวลา 5 ทุ่ม 1 นาที แท่งนี้แท่ง 15 นาทีแท่งใหม่ แล้วก็น่าจะเป็นแท่งชั่วโมงแท่งใหม่ด้วย 4 ชั่วโมงก็แท่งใหม่ด้วย ก็เรื่องกันต่อครับ 1 ชั่วโมงก็แท่งใหม่ สนุกเลยครับงานนี้ เอา มาดูก่อน สเวหนักเลยนะตรงนี้นะ สวิงหนักเลยนะ ก็ดู 15 นาทีครับว่ายังไงต่อเมื่อกี้ เปิดมาปุ๊บเด้งขึ้นไปได้นิดเดียว ทิ้งลงมาต่อเลยครับ ลุ้นกันต่อครับ ใจดีสู้เสือไป ถือไปจนถึง TP ไม่ TP ก็เอา SL ผมไปครับ โอเคครับ ไปเดี๋ยวมาดูต่อ ตอนนี้ราคาก็ทะลุ ไฮที่เราเฝ้าคอย มาได้แล้วก็ดึงไส้กลับลงไปแล้ว แต่ว่าต้องมาดูกันว่าจะไปได้ถึงไหน ก็ลุ้นให้ไป TP เหมือนเดิมครับ แล้วก็นั่งลุ้นอยู่เนี้ย ไม่รู้ว่าจะ TP ให้สัก กี่โมง ตอนนี้ขึ้นไป เดี๋ยวรอดูว่าจะยืนได้แข็งแกร่งไหม นะครับ ก็ รอสวิงตรงนี้อยู่ประมาณ 25 30 35 ก็เกือบชั่วโมงครับ สวิงอยู่ตรงเนี้ย แต่ดีว่ามันตีขึ้นให้ได้ แล้วก็ โอเคครับ ไม้นี้ก็ถือว่าขึ้นสวยๆครับ โอเค มาครับ เดี๋ยว ขึ้นไปได้ตอนนี้ 600 ปิป ก็อีก 400 ปิปถึง TP กลับมา 600 ปิปถึงจะเท่าทุน ผมขอกันหน้าทุนเลยแล้วกันครับ เพราะว่า เหลือระยะถึง TP อีกนิดเดียวแล้ว ถ้าเราถือให้กลับมาขาดทุนก็ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ โอเคครับ ไปลุ้นกันต่อ มาครับ ตอนนี้ก็อีกนิดเดียว มาลุ้นกันต่อ มาครับ เชียร์มวยแล้วครับ ดูกันใน 5 นาที 1 นาที จะเป็นไงครับ ออเดอร์นี้รอมา ประมาณชั่วโมงกว่าๆ มารอดูกันครับ ก็สภาพ ขึ้นมาเป็น น่าจะขึ้นเป็นนอนแหละครับ รอลุ้นครับ ขอดู ในการย่อครั้งนี้ก็ ขอไม่เกิน 61.8 เหมือนเดิมครับ ผมเอาไปรองไว้ที่ 61.8 เลย ย่อมาเกิน 61.8 นี่ไม่สวยครับ นั่นไง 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 เกิน 61.8 นี่ไม่สวยครับ น่าจะต้องเคลียร์ก่อน โอเค ต้องเคลียร์ไปก่อนนะครับ ไม้นี้ เกือบจะถึง TP ให้แต่ไม่ถึง ก็ต้องโดนไปก่อนครับ จริงๆ เส้นสมส่วนของผมมันอยู่ที่เส้นสีเขียวนี้นะครับ แต่ว่าเรากะถือให้ RR มันคุ้มไหมครับ แต่ว่า RR ไม่คุ้มเท่าไหร่ไม้นี้ก็ถือว่า โอเค ผมออกตามเกณฑ์ที่ว่ากันไว้ก็คือ 61.8 แล้วก็ต้องหนีก่อน เพราะว่าถ้าปรับเกิน 61.8 ในเกณฑ์ของผมคือมันเริ่มปรับลึกไป จริงๆใน 15 นาทีมันตามต่อได้นะครับ เพราะว่าอีก 1 นาทีปิด แต่ว่า คงต้องเคลียร์ก่อนแล้วครับ เพราะว่า นั่นแหละครับอย่างเหตุผลที่บอก ก็คือโครงสร้างในภาพเล็กเนี่ยมันเริ่ม เพี้ยนๆ เราก็เลยต้องรู้ตัวให้ทัน ขายนิดเดียว จะ TP แล้วเนี่ย อีกนิดเดียวเองเท่าไหร่เองอะ50 pip อีกนิดเดียว เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ